กราบสวัสดี FC ผู้ที่เลี้ยงปลาและผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับผมไปเราไปเช็คคุณภาพน้ำกัน นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาทุกช่องทางของเราเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะ YouTube
ใช่
<laughs> อันนี้ต้องบอกว่าอย่าด่ามากนะครับผม นะแอดมินโดนด่ามากจนเรียกว่า หยุดลงคลิปไปพักนึงเลยนะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรนะสู้ต่อ
สู้อยู่แล้ว
ไปเช็คคุณภาพน้ำกันครับผม เอามาต่อกันนะครับผมมา เราไม่เช็คคุณภาพน้ำมาหลายวันแล้วด้วยเนาะ
ใช่
วันนี้แหละ สภาพพายยังคงชำรุดอยู่นะ
ใช่แล้ว
แต่ว่า ไม้ใหม่เราไปตัดแล้วเนาะ
ไปตัดมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไว้ให้ดูด้วยนะตั้งแต่ขั้นตอนไปตัดไม้เลย
เฮ้ยต้องมีปลาใหญ่ ปลาในกระชังตื่น พอปลาในกระชังตื่นอ่ะข้างนอกหายหมดเลยอ่ะเอาเฮียขอให้วิ่งเข้าพาย
ทันมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮียยกให้เร็วใช่ไหม เฮ้ยเฮียมาจริงปลาอะไรอ่ะ
มีฮุบๆอยู่นะ
เออ
แต่น่าจะไม่ใหญ่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยปลากระสูบมาเฮีย
ปลาอะไร <laughs> เอาวันนี้มีกระสูบนะครับผม
เอ อ
แหมมันไล่มาไล่ต่อลูกปลาแล้วสังกวาดเริ่มมาแล้ว
เอ้ยสังกวาดเริ่มมาแล้วด้วยอ่ะ
นี่ อันนี้ปล่อยหรือว่าไงดีเนี่ย
ยังไงอ่ะยังตัวเล็กอยู่เลยอ่ะเนาะ ปล่อยไปเหอะมั้ง
อย่างน้อยก็ให้เด็กๆได้ดูด้วยนี่ อันนี้นะครับผม ปลากระสูบ นี่ ปากมันใหญ่
อยู่
อันนี้ก็เป็นปลานักล่านะกลุ่มปลานักล่ากินปลาเล็กปลาน้อยนะส่วนมากได้มาผมถ้าตัวไม่ใหญ่เราก็ไม่ได้ขายเลยเนาะ
ใช่
ตัวนี้เราก็ปล่อย เอ้าปล่อยไปลุ้นต่อดีกว่าครับ
อ่ะตัวเล็กปล่อยไปดีกว่า
เอามาต่อกันนะครับผมมาลุ้นไปด้วยกัน ทดเวลาบาดเจ็บท้ายน้ำอีกสักที ขอให้มีดีใหญ่ๆมั้งเนาะ เงียบเหงาเหลือเกิน
เอาขอให้มา ขอให้เข้า
น้ำลงเยอะดิ
เหรอ
ติดต่อ
เอาขอให้ปลาออกจากตอมาเข้าหน่อย หืม สวิงหย่อนน่ะ อ้าวเฮ้ยเฮียได้ปลาอะไรมา เฮ้ยดูดิตัวเล็กๆอ่ะ
ได้ของดีด้วย
เฮ้ยปลาแปลกอ่ะ
ได้ปลาแปลก
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะตัวเล็กๆ
สงสัยมีปลาให้ FC ได้ถ่ายกันแล้วมั้งเนาะ
ปลาอะไรอ่ะ เอาอย่าหลุดไปซะก่อนนะ
ดูว่าสั้นด้วย มาดูปลาแปลกกัน นี่ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาทูเหรอ
ไม่รู้
ปลาสร้อยอะดิเนี่ยปลาสร้อย
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใช่หนูว่าใช่อ่ะปลาสร้อยอ่ะ
อ้าว FC นะใครเป็นชาวประมงหรือใครมีความรู้เรื่องปลาน้ำจืดบอกหน่อยนี่มันมีคลิปน้ำส้มด้วย
ปลาสร้อย
ปลาอะไรอ่ะ พี่ก็มองเป็นปลาทูน้ำจืด
ไม่ใช่หรอกมั้งปลาสร้อยหรือเปล่า
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับผมไม่รู้จักเหมือนกัน นะเราไม่ได้มาจากสายประมงเนาะ
ใช่
เรามาทำประมงเพราะความจำเป็น เอาปล่อยไป อ่ะตัวต่อไป
อยู่ไหมล่ะเฮีย
กำมังหรือเปล่า
กำมังเหรอ
นี่
ไหนดูดิปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวใสๆปลาอะไรเนี่ยไม่มีเกล็ดอ่ะ
เหรอ
อันนี้ปลาอะไรตาโตๆด้วย
เออ
เอา FC ใครรู้บอกทีนะอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับปลาอะไรไม่รู้ <laughs> FC ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนี่ได้บอกว่าตัวสีขาวๆนี่มันปลาอะไรผมไม่เคยเห็น
อืม
แล้วก็คีบหลังนี่ ทิ่มเจ็บมาก
อืม
คมๆด้วย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยเจ็บ
อุ้ยเฮีย
คีบมันทิ่มเจ็บ ใสๆ
เออ
โอเคปล่อยไปก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ เลี้ยง
อ่ะปล่อยไปเถอะมั้ง ให้ไปอยู่ในธรรมชาติอ่ะ
ไม่เคยเห็นปล่อยไป
อืม
ตัวเนี้ย
อ่ะตัวนี้ปลากระมังเออ
ปลากระมัง
เนี่ยนะปลากระมัง
โอเควันนี้ปล่อยทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้จับขึ้นมาสักตัวเลย
อืมปล่อยหมด
ปล่อยสู่ธรรมชาติหมดเลย เอาโอเคเดี๋ยวรอความรู้อยู่นะครับว่าไอปลาตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้มันเป็นปลาอะไรมาต่อนะผม ว่าจะพอแล้วแต่มันยังไม่มีช็อตสะใจเนาะ
ใช่
ยกพายมาเริ่มเอากันใหม่ดีกว่า
เอาอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีก็คือ จบค่ะ ถ้ายากเหรอ ไม่ติดหรอกเฮียถ้าติดก็ไม่เป็นไรอะ
ติด
ชัวร์ อ่ะขอให้มา เข้าให้เฮียอาร์ตชื่นใจหน่อย โอ้ นิ่งอย่างนี้ เฮียสวิงไม่ตึง ว้ายเฮียปลาสวายอุ้ยมันนิ่งเลยอะ
อุ้ย <laughs> ได้ช็อตสุดท้าย
โอ้
แม่ได้สวายหนึ่งตัว
โห
พอได้แกงไหมเนี่ย
ฮะ เฮียจะเอาไหนใส่ตะกร้าเหรอ
เลี้ยงหรือปล่อย
อะดูตัวก่อนดิ
ไซส์เท่าแขนอ่ะ
เฮ้ยปลาสวายเริ่มมา
6 โลเราเคยทำได้นะ
ใช่เราพายออกไปข้างนอกนี่เนาะ
พี่พายตรงนี้วันฝนตก แอดไม่อยู่
เอาเฮีย
ไซส์โล
ไซส์ไหน
ไซส์ประมาณโล
ทำดีๆเฮียเดี๋ยวเธอเตะ เอ้านั่นเห็นไหม
ไม่เตะหรอก
อ่ะมาดู ไหนเฮียขอดูหน่อย
สวายเริ่มมาแล้ว
เออสวายเริ่มมาหุยเฮีย
อุ้ยใหญ่อยู่
น่าจะ
โลกว่าเนาะ
โลกว่าเนี่ยโลครึ่งอะได้อยู่
เอาขึ้นไป ให้เขาทำกับข้าวเลยหรือเปล่าเนาะ
โอ้ยเฮี ยระวัง
ลื่นปัดเลย
จับยังไง นั่นเฮีย
FC บอกให้จับห่างผมก็จับห่างแล้วนะ
จับหางแต่ก็ยังดิ้นอยู่นะ เอา
จับไม่เป็นด้วยอ้าว
โอ้ย เอามานี่สปอตไลท์ทำงานเลย
สปอตไลท์ กระชังผมมีสปอตไลท์ด้วยนะเอ้า
เอา เฮียตกเข้าไปใหม่
<laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นชาวประมงนะ เอาจริงๆเกิดมาผมยังไม่เคยตกปลาเลยด้วยซ้ำ
เอา
เอ้า ได้เห็นอยู่นะใหญ่กว่าแขนเยอะอยู่
โอ้โลครึ่งไม่พลาดหนูว่า
ใส่กระสอบไปเลยไหม นะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนป่ะ นะ แต่ก็ชอบเอา นี่
โอ้โห
ฝ่ามือใหญ่อยู่นะ
ใหญ่โลครึ่ง
พอได้ทำกับข้าวอยู่ปะเอาไปทำกับข้าวเลยดีกว่า
ใช่
ไปโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสู้จนวินาทีสุดท้ายไปมืดแล้ว